สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาดูบ้านเดี่ยวมือสองนะครับ ใกล้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับขายตามสภาพครับคุณผู้ชมทำเลดีมากนะครับ อยู่ใกล้ถนนชาตะผดุงนะครับห่างถนนชาตะผดุงเพียงแค่ประมาณ 50 เมตรเท่านั้นเองครับ รูปร่างแปลงสวยงามนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่รอบๆข้างเลยครับ แล้วก็ด้านข้างๆ ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นหอพัก เยอะแยะเลยครับตรงนี้ สะดวกสบายนะครับ เดินทางไปโรงพยาบาลศูนย์นี่ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ บ้านนี้ขายตามสภาพครับ เนื้อที่ 67.2 ตารางวานะครับ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องรับแขกนะครับ แล้วก็สามารถจอดรถได้หลายคันเลยครับคุณผู้ชม สามารถมารีโนเวททำให้สวยงามได้ครับคุณผู้ชม แถวนี้น่าอยู่อาศัย เพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับ ห่างโรงพยาบาลขอนแก่นหรือโรงพยาบาลศูนย์นะครับ ประมาณ 900 เมตรเท่านั้นเองครับ ห่างศูนย์อนามัยแม่และเด็กประมาณ 700 เมตรครับ ใกล้ๆกันก็จะมีตลาดสดหนองใหญ่นะครับ อยู่ติดกันเลย การเดินทางมาบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเรามาจากถนนมาจากในเมืองนะครับ เส้นประชาสโมสร พอมาถึงสี่แยกไฟแดง ถนนชาตะผดุงให้เราเลี้ยวขวานะครับ ขับตรงไปประมาณสัก100 เมตรนะครับ ให้สังเกตด้านซ้ายนะครับ จะเป็นซอยชาตะผดุงนะครับเลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม บ้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ มีจุดอ่อนอย่างเดียวก็คือ ซอยแคบไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้างในก็มีบ้านอยู่เพียงแค่ 4-5 หลังเท่านั้นครับคุณผู้ชม แล้วก็เป็นซอยตื้นๆนะครับ เดินทางออกมาปากซอยแค่ 50 เมตรเท่านั้นเองครับ แล้วก็สามารถเดินทางไปออกกำลังกาย ที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้าง ก็เดินทางไปเพียง 400 เมตรเท่านั้นเองครับ บ้านหลังนี้นะครับน่าอยู่อาศัยเพราะว่าอยู่ในเขตเมืองนะครับ มีแหล่งความเจริญนะครับ สะดวกมากมายเลยครับคุณผู้ชมนี่นะครับโรงพยาบาล เดินทางมาไม่ถึง 10 นาทีนะครับ ถึงโรงพยาบาลแล้ว เหมาะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ มาซื้อเพื่ออยู่อาศัยหรือซื้อเก็งกำไรได้นะครับสำหรับราคาขายนะครับ บ้านหลังนี้ขาย 2,200,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับกับ Run Property ที่เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ตามนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ